จะพาทุกคนหันมาปิกนิกกับน้องมากินเข้าปลาเนาะตามผู้ผ่าปลาไหมเนาะผีไมฟ้าไหมเพ่อนเนาสเนาะหน้าสดือีก็ดี่ออีหล่คือซิวแท้พยายามร้อยคำางอีกร้ยเขบบ้ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนเดอ้อสบายดีปีใหม่เดอ้อสุกส,ส,สันบ้ันสงการเฮ้แ hey, ม่หมอแม่แล้วเนาะสบายดีปีใหม่ลาปีใหม่ไทยเดอ้อมื้อนี้กับเลียนมื้อเลี่ยนทอศอ,อกันแล้วเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องจะพาทุกคนหันมาปิกนิกกันเนาะมากินเข้าปลาเนาะตามผู้ผผาปลาไหมแม่นมำนะ้ำลําเซเนาะมื้อนี้เขาก็มากันเป็นครอบครัวใหญ่เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันลนาะมื้อนี้เพยร์ยังกิงนเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศณตอนนี้น้องทุกคนเนาะอู้เสียงแมงจัด่นมาซั่นเจียวเจียวเจียวเนาะเขาก็ได้ท้ากันเอารถไปจอดพุทแล้วก็ร้อยขามของมานี่เนาะร้อยขามของวัสดงจวดจวดจุดเนี่เยน้ลงชิหนำบ่มีนะบ่มีหน้ากีตาร์ อันนี้เซฟหลวงพะบางเนาะให้แหงเจ้าตำมะขุงหลวงพะบางจ้าใส่น้ำปูตำใส่หมดน้ำหมอกี้เหนะ็นหมดใส่เด็ดเด็ดเด็ดเ <laughs> นาะแต่มะขุงหลวงพะบางเนาะเขาจะซอยเป็นตก้องบางนๆเลยเนาะแบบนี้เนาะอันนี้เซฟหลวงพะบางมาตับเองเลยได้นี่นะอืมันทายหน้าเนี่หน้าดำหน้าแดงโเหนื่อย อันนั้นกระทางนั้นเอิญหาบับโบบับโบอยน้องหลานอยากล่นปืนน้ำตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเชียงแล้วเนาะสวยแล้วเน,ะนาะเขากบเตรียมกินข้าวกินน้ำกันได้ก่อนื่นต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้เขาพักกันอยู่ทีวางเวียงแล้วทุกคนเนาะวางเวียงแล้วกับบอลที่เขาอยู่นี่เป็น,ปนชื่นปล่อยฮืองานที่จะพายงานลองไปลงลุ่มนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหัวไหล่กรับมา ตอนนี้นเขากับสินข้าวกินน้ำแบาดตะสิพากตันลอยน้ำกันไปบ้าสงการนี้ทุกคนพักกันไปดินใส่คอมเมนต์บอกเขาในเด้อเดียวโฟโต้จัดแจงอาหารก่อนเลยทุาากคนเด้อเนาะจังเลยบัดอาหาร,รนนาาแล้วแล้วเนาะแต่งขาให้กัปชิเจ้าขานแล้วเขากับสิมาสีเข้ากันดีทุกคนดี๋ดยวไปซอยเรียกคนก่อน อันนี้แม่นพ่อครัวประจำประจำคอของพวกเ้าฮะบาดอนชิปปิ้งอย่างนี้บาดอนชิปปิ้งไก่ปิ้งไก่่นีเนาะอสีใหม่ฟ้าใม่เพิ่อนแขกคอเส้นไม่เนาะสีหน้าเพิ่อนสังชิปปิ้งก็ดียานเด็ก็เห็นเปบนคันคอคันคออยู่เออคืนไปทานเนาะติดแล้วอ่ะกินแล้ว

รอจนะ่วะคุกจับมักล่สมคอจัอกนะคบกนจับไกระไ้่เป็สวยนะมี่ป็สวยจับไก่จุดงานเพื่อารมณ์นุนเอาัไก่จับไก่จุ่จเอาเก็บไปไก่กเาเข้าเอาลงถังนึงก่อนตัวเออเอาเอาับไกุ่นเ็บรงได่ไ บ่ข้าเอาลงยูบ่อนเั้งนั้นเกรย์เพื่อนนี่นะขับไก่ยูพูนละสิถังโปูงเงยพูน่ะอันดังดังไฟเพื่อนปิ้งไก่ตัวจะมาลืมเนาะกล่องปูงมันแหละมันมันจะมีกล่องเดียวมาละอันนี้จะยึดกับกลับไปเอาดังไฟเรียบร้อยลืมไก่เนาะนี่จะมาซื้อกับเป๋าแล้ว มาหมดทั้งจามแล้วมาไว้โอเคาองวันนี้กอาหารหลายอย่างเลยมีเจลมีตำมะคูมีปิ้งอย่างวะโอ้ปิ้งไก่มีปิ้งซีิกินไก่กับไม่กินซ้ำเข็ดอะไรบอดดวนมาเนี่ยเข็ดอะไรนี่คนณเต่วนี่มีคนตมาให้เจ้าที่เนิ่งาได้ยักนะ ไข้แต่มันกู้ไก่เนาะคาแต่นี่น่้ผมงเสียกต้องชีบาทชีบาบาทโอ้ยผมสังเกต่บดับหเออจับเบิงในดวบอบบ๊อบับบ๊บิ๊งบบบอบเอบนอบบอบบอบบ๊อบนาออบบอบบออบบ๊อบบะออบบ๊อบบ๊อบบอบบ๊อบบ๊อบ้๊อบบ๊ใบบ๊อบบ๊บบใอบบอบบ๊อออ เหกับมันจัดเก่งแอยทรงคือใค้นี่เัออย่างเลยที่ท้อยว้อยวันนีอยั้วนน้อยวันน้ยวันนยวันนยวันน้อยัน้อยวัยวันล้วันน้ยอยไันนน้ยวัยวั้ยวนี่ยวยันอยันนยยนยันยยยยนันยยันยวยยนยลว ก็สังเดแล้วต้อยซิมได้กัได้ะได้อาบ่ทยหวบปกซิมเลยบอให้กินเลยซิมเลยซิมอร่อยซิมซิมตอนนี้หาแล้วตอนนงสิทกินจะค่อยอนั้น่ไมนเอานนซปผ้าน้ำผึ้งมกเขายกแล้วบเบมยกแลนโยกนี่อูคลนอยู่โคลนต้องแกขไหม

เอาข้าวมะฮูจะบอกหมอม้เือเอามุเข็มๆห่อยนึงบ้วงเอามาอยู่บ่บ้วงออามาอยู่อืมรกาพี่น้องป้องไฟอยกขึ้นปะแปงก่อน มันต่ำหมดมันหักมันมันกุ้งมันวัเแมนเล็กอันนั้นดีนะอันนี้มาเด้อพี่น้อง้เข่าด้อมาเข่านแ้วองเาน้ำนเขาอเทียมี่น่อนบ้ารเปา เอานไหมต้มแก้วนะแก้วนะกินบุ้ยข้าวเหนียวข้าวเหียวมีอีกทิปหนึ่งเด้อเดี๋ยวเขาตัวึ้นเข้าวเล็กๆนี่ยหก็ได้ทุกคนเนอะจุดในเติมพลังแล้วสิพาไปดื่มน้ำกันหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเท่ากับพากันมานอนเตน้ำลิ่นนอนเรือมาเข้าห้องน้ำนั่นเองแม่ ใส่ให้นะทุกคนนะเสื้อน oh, ี่ไปไปเปนจีนเยไม่ให้ไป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 เพราใสอะนี่ไปเสเอะนี่ไปเอกจะชินแล กลับไปถึกลับไปถึงอ้ปลาลอยแลยไหลไหล เราหอบเ่งนเนาะจะว่าตอนนี้สีไปเทิงแบบน,นี้นะหลานเสือเ้อไปดินบอลทั้งเทิงเพราะว่าบอลทั้งเทิงหนมันมันอ่นมันบนแฮงแบบนี้นะทุกคนมันจะมีจุดผักอะไรไปกันเถอะไปอย่ากัดฉันเด้อเนี่ยเห็นบอลวางเวียงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็น เฮือนห่วเฮือนส่วนเพื่อนเนาะเดี๋ยวนี้กำลังยางลงไปลินืนโอ้นี่ต้นบักแคนนี่เพี่อนเนากบักแคนกักไม้กันใหญ่ใหญเลยบักงูว่าจะกลายร้อยปีแล้วเพื่อนเนาเทียบเอากับตัวไก่เนี่ยเย่แล้วตอนนี้เขากำลังฮอดแล้วบอลที่เขาจะลงลินเนาะบอลน,นี้มันก็จะซอฟเนาจักหน่อยนึง บอนี้บอนี้มันจะซบๆแน่บอลได้หันโอ้ยสูญเสียหลายทุกคนเบิร์กจะเจ๋งมันรีบเข่าแล้วมันก็ไปมึ่งจะย้อนเนาะตันนี้เรากลับสิพากันลงไปลิ้นน้ำกันเลยเนาะทานนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วบโจมบโจมคือบอนี้มันกับออบอลทีแห้งหลายดิพออยู่ได้อยู่ได้ไ ไปแล้วไล้ใส่ละบอเไปตามน้ำบอยด้เยไปนน่นี่เเนาะบ้าองแก้วเลยเดี๋ยวเยน้เดี๋ยวเดี๋ยว้ดกต้องไปตามน้ำมาน้ำุน้เออแล้วกลอยมืนเข่าฟังไปเนาะ

บรรดาไม่มีก็จะเป็นซิวเนาะบรรดาพวงวงบรรดาก็พากันไปเอาเสบียงอาหารมาเนาะเอาน้ำเอาน้ำเขียวเอาดาวเปลดาวแดง,องเอาตีนซีฟาโซ่ไเอาไม้ดูโอ้โหทุนี้กำลังซีโซสเต็ปเอาขาซีฟาอีกดูเลยตายายองซอยยอกตายโซควายรางเบียกขึ้กันว้าวสุดยอดเลย ต้องสามสีาหลาดนันบุก <si> ้าบอกเ้วบุก้าไ่เอะบอกเก็บเก็บไปพันแล้วเก็บไปพันแล้วเอาเยอะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเสบียงข้ามป้าม่เรียบร้อยเรืกนเรอกัเรือกระมนือกัเรือกเรือือัเอกันากันอเรอือกนเอเเรอกืกนเืันเอกัเรัก เฮ้ยเดี๋ยวเดยเดี๋ยวแพ้ว wow. ันนี้น่ะอุ๊ยเก่งแพ้ใ้มือไหมป้าอ้มานิดีมือใส่ได้อีกป่ะแบบอยไม่ไม่นๆใส่ถุงมาไหมนี่เออดีเลยกุ้งทุกคนอันนี้เมนกุ้งจักธรรมศาตรแล้วทุกคนเด้อนะโตแบบไงเลยนี่ถงใส่บ่หันว้าว มาหาถูกมือแม่คือสิได้หลายคุณเน่อันนี้เพิ่นกำลังหาอยู่เนาะกำลังชิคุน้ำใสแห้งพี่น้องได้ได้เห็นกับหมกยูะไปดิไปดึอันนี้ตัวใหญ่ไปดิไปดึงอันี่ไปดัวนี้นี้นะมันมีกานึ่งะตัวยอะเห็นตัวยูเห็นนี่เก่ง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 ออมันจับอะไเลยออมฮะ พออยู่ได้ดีเลยนะอะบมันายแล้วป่ะยังเลยได้เลยอเปียอเปียมาเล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 ยเจบตีดนก้อนหินบบไง เก็บสิเก็บสิ่โมเบมกุ้งเส้นน้ำปลาเมื่อไรอเก็บสิีลูกเก็บสิ่งนี้ได้แล้วสองโตเก็บสเติมถาได้เติมนลูกเก็บสิ้มเออหอยเก็บในรถเออหอยน่อยแท้โอ้เก่งเก่งเก่งคเก็บหินรอมเก็บหอยวะเก็บหอยมันยู่กับว่าด้สเอด้สิเปิดด้หสิเปินดบอาเลกสิเปิดเห็นเปิ ี๋ยกินดเด้อใครมันเห็นก่อนบุญเห็แล้วมันจีนนะเฮ้ยเปล้วเหรอเจ้ายกขึ้นไปเดี๋ยวกดเงี้ยกดเงเ้ยก้ยอันนเท่าละครเออยุนี่ยุนี่เห็นล้เห็นเดอดอเด้ออเด้อ แน่นน <py at ete> <speaking einer> ีแล <å> ้วปบจัหวะบ่นีมันยู่ก้อใหญ่ะมันรีคับเน็งรีดเด็กเกมาตังตั้งใจกันพ้ากันหากุ้งเอาตัวนี้ไปพูดเดนีดียวิสู้เอาตีนคุณลูกสู้เฝ้าเนงกินนะน่ามีคุณอิบุเนเด็ดเด ไอ้ <kung> e ัวอิสระหอมบุเลยนี่นี่โมเมร์วะนี่ขอ้นมากล้าปูนี่มันดีดไปแล้วนะเต็มปบดึงมัน่ปิไว้นี่เปล่ามันหนีมันมันหนีมันก็ดีบวกไกรอกไม่เยอะเดปวเียวเยไปไว้เดยวเดีเป็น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 ปนปนป